ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวช่วงบ่าย Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ใครว่าไม่เสิร์ฟแมนยูโดดร่วมวงแย่งตัวเกฮีโยงโค้ชใหม่อาจเป็นการ์เนอร์ ถ้าซื้อมาร์เกฮีมารอจริงๆ ก็น่าคิดนะครับว่ากุนซือถาวรคนใหม่ของแมนยูในช่วงซัมเมอร์หน้าก็มีสิทธิ์สูงที่อาจจะเป็นโอลิเวอร์การ์เนอร์ซึ่งก็ถูกยกให้เป็นตัวเต็งของแมนยูเช่นเดียวกัน แต่ที่แฟนผีอยากจะถามก็คือหลังสามอีกแล้วเหรอพี่จิมล่าสุดวันที่ 9 มกราคมมีรายงานว่าแมนยูเตรียมโดดร่วมวงแย่งชิงตัวมาร์เกฮีปากันหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมทันทีนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม ตามรายงานล่าสุดของจอห์นคอร์ตหัวหน้าข่าวฟุตบอลจากเดอะมิลเลอร์สื่อในอังกฤษเปิดเผยว่าทัพปีศาจแดงยังคงไม่ทิ้งเรื่องการเสริมทีมเพิ่มนะครับแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งไล่กุนซือออกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยมีรายงานว่ามี 2 ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับการเสริมทีมอย่างเจสันวิลค็อกและคริสโตเฟอร์วีเวลทั้งสองได้แสดงความสนใจอย่างจริงจังในการเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กวัย 25 ปีรายนี้เข้ามาเสริมทัพหลังจากที่สัญญาของมาร์คเกฮีกำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลซึ่งชัดเจนแล้วว่าตัวของมาร์คเกฮีจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างไรก็ตามยังคงเป็นคำถามสำคัญนะครับว่าแมนยูในเวลานี้ที่ยังไม่มีกุนซือคนใหม่ทำไมพวกเขาเลือกเดินหน้ายื่นข้อเสนอซื้อตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีมทันทีในช่วงตลาดเดือนมกราคมทำให้หลายฝ่ายมองว่ากุนซือถาวรคนใหม่ที่พวกเขาเล็งเอาไว้อาจจะเป็นโอลิเวอร์การ์เนอร์ที่ตัวของการ์เนอร์กำลังจะอำลาคริสตัลพาเลซหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับและที่สำคัญตัวของการ์เนอร์ก็มีข่าวกับแมนยูอย่างหนักโดยในรายงานระบุว่าทางด้านทีมปีศาจแดงจะไม่รอเซ็นฟรีเกฮีในช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะเนื่องจากตัวของนักเตะจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยรายละเอียดของสถานการณ์ระบุว่าทีมปีศาจแดงพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่การแย่งชิงตัวมาร์คเกฮีในเดือนมกราคมแต่ยังต้องรอดูว่าพวกเขาจะยินดีควักกระเป๋าจ่ายเงินเพื่อดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมทันทีตามที่สโมสรคริสตัลพาเลซเรียกร้องหรือไม่สำหรับมาร์คเกฮีเป็นที่ต้องการของหลายทีมใหญ่ทั้งบาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลรวมไปถึงในตอนนี้มีแมนซิตี้ที่สนใจนักเตะเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่าทีมเรือใบสีฟ้าเพิ่งเจอข่าวร้ายนะครับผู้เล่นตัวหลักอย่างลูเบน ดิอัสและยอสโก กวาดิโอต่างได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ทีมของเป๊ป กัวดิโอล่ากำลังเร่งหากำลังเสริมในเกมรับโดยด่วนในช่วงตลาดเดือนมกราคมแม้ว่าสัญญาของนักเตะจะเหลือเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับแต่ก็มีรายงานว่าทางด้านคริสตัลพาเลซยังคงตั้งค่าตัวของนักเตะไว้สูงถึง 35 ล้านปอนด์สำหรับทีมที่ต้องการได้ตัวมาร์คเกฮีไปเสริมทัพทันทีในเดือนมกราคมโดยทางด้านทีมปีศาจแดงที่มีปัญหาเกมรับเสียประตูง่ายหลังจากที่แมนยูไม่สามารถเก็บคลีนชีทในเกมเยือนติดต่อกันได้มากถึง 16 นัดทำให้ถ้าหากได้ตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีมในเดือนมกราคม โดยเฉพาะหากช่วยพาทีมกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปคือดีลที่ไม่สามารถมองข้ามได้เช่นเดียวกัน ดูแล้วถ้าแมนยูของเราเดินหน้าซื้อตัวมาร์คเกฮีจริงในช่วงตลาดเดือนมกราคม ถ้าไม่ใช่เพราะว่าอยากเสริมเกมรับก็ไม่แน่นะครับ อาจจะดึงตัวเกฮีมารอโอลิเวอร์การ์ดเนอร์ก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไร ถ้าหากแมนยูจะแต่งตั้งโอลิเวอร์การ์ดเนอร์เข้ามาเป็นกุนซือถาวรในช่วงซัมเมอร์น่าจะเหมาะสมหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับสำหรับการ์ดเนอร์ส่วนตัวแอดมินไม่ติดนะครับ แต่คิดว่าการที่เข้ามาคุมทีมแมนยูจริงๆ ตัวของการ์ดเนอร์ก็น่าจะต้องมีการพูดคุยกันแน่ๆ ว่าจะต้องยืดหยุ่นในระบบการเล่น ไม่ใช่ยึดระบบหลัง3เท่านั้น ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ติดใจนักเตะเบรนท์ฟอร์ด แมนยูวางเตียโก้เป้าหมายเสริมกองหน้าซัมเมอร์นี้ล่าสุดวันที่ 9 มกราคมเบนจาคอบนักข่าวคนดังจากกิฟมีสปอร์ตเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองติดตามผลงานของอีกอร์ ติอาโก้ดาวยิงตัวเก่งของทีมผึ้งน้อยจนจบฤดูกาลและเตรียมแผนเข้าซื้อนักเตะมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แต่ดูแล้วไม่ใช่งานง่ายแน่นอนสำหรับแมนยูนะครับเพราะเนื่องจากเวลานี้ตัวของนักเตะกำลังเนื้อหอมสุดๆหลังจากเกมล่าสุดตัวของติอาโก้กองหน้าชาวบราซิลเพิ่งซัด2ประตูในเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านถล่มซันเดอร์แลนด์3-0 ทำให้ยอดรวมในฤดูกาลนี้ที่ติอาโก้สอยเพิ่มเป็น 16 ประตูไปแล้ว และมีโอกาสสูงที่ตัวของนักเตะจะทำได้เกิน 20 ประตูในฤดูกาลนี้ทำให้ในเวลานี้ตัวของติอาโก้ตกเป็นเป้าหมายของเหล่าบรรดาทีมใหญ่ในยุโรป โดยมีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกเป็น 2 ทีมที่กำลังจับตาสถานการณ์กองหน้ารายนี้เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามเบรนท์ฟอร์ดต้นสังกัดของนักเตะไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาออกไป และยืนยันว่าในเวลานี้สโมสรมีสถานะทางด้านการเงินที่ดี หลังจากที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาปล่อยตัวไบอันเอมโบโม โยอันวิซ่า และคริสเตียนนอร์การ์ดออกไปด้วยค่าตัวก้อนโตเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้สโมสรเบรนท์ฟอร์ดจึงไม่มีแรงกดดันต้องปล่อยตีอาโก้ดาวยิงคนสำคัญออกไปจากทีมเพิ่ม โดยทางด้านเบนจาคอบรายงานเพิ่มเติมว่าถ้าหากแมนยูอยากได้ตัวตีอาโก้ไปร่วมทีมนะครับพวกเขาอาจจะต้องทุ่มเงินมากถึง 70 ล้านปอนด์ในเรทเดียวกับตอนที่ซื้อไบอันเอมโบโมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังจากผลงานการยิงประตูสม่ำเสมอของตีอาโก้เวลานี้สามารถช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดทะยานขึ้นอันดับ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและมีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเหนือความคาดหมายซึ่งถ้าหากสโมสรผึ้งน้อยได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยุโรปรายการใดรายการหนึ่งในฤดูกาลหน้าจริงการย้ายออกของตีอาโก้ก็น่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากพวกเขาต้องเก็บนักเตะตัวสำคัญไว้ไปเล่นรายการยุโรปก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ยิงได้เยอะจริงๆนะครับในฤดูกาลนี้สำหรับอีกอร์ตีอาโก้ สอยตาข่ายไปแล้วถึง 16 ประตูนะครับน่าจะยิงเกิน 20 ประตูอย่างแน่นอนแล้วนักเตะที่สามารถทำได้เกิน 20 ประตูต่อฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกค่าตัวก็ไม่น่าจะถูกนะครับแน่นอนว่าไม่ต่ำกว่า 70 ล้านปอนด์อีกแน่นอนถ้าหากแมนยูอยากได้ตัวมาร่วมทีมแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับมองว่าน่าสนหรือไม่สำหรับอีกอร์ ติอาโก้ถ้าในกรณีโจชัวเซิร์กซีถูกขายออกไปจริงๆลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไม่รอช้าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับคีนชอบเอ็ดดี้ฮาวอยากได้มานั่งกุนซือถาวรแมนยูล่าสุดทางด้านลอยคีนอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงเจ้าตัวได้ออกมาเผยว่าเขาชื่นชอบเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากและยินดีเป็นอย่างยิ่งหากได้เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ทีมปีศาจแดงตัดสินใจแยกทางกับรูเบนอโมริมทำให้ในเวลานี้เก้าอี้กุนซือของแมนยูว่างลงในขณะที่ทางด้านลอยคีนก็ถูกถามถึงเรื่องนี้ซึ่งเขาขอเลือกเอ็ดดี้ฮาวคือคนที่เหมาะสมใครคือคนที่ผมจะเลือกผมขอเลือกเอ็ดดี้ฮาวลอยคีนเปิดปากกับสกายสปอร์ตผมชอบเขาผมชอบสิ่งที่เขาทำเขามีประสบการณ์คุมทีมมามากมายเมื่อทีมของเขาลงตัวพวกเขาจะเล่นฟุตบอลได้ดีมากผมชอบสิ่งที่เขาทำที่นิวคาสเซิลและบอร์นมัธแน่นอนว่าเขาถูกวิจารณ์อยู่บ้างแต่ผมชอบเขาเขาคุมทีมมาแล้ว700หรือ800เกมและเขายังหนุ่มอยู่ผมชอบความนิ่งของเขาและผมคิดว่าแมนยูต้องการสิ่งนั้นเขาคว้าแชมป์กับนิวคาสเซิลและพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จผมจะยินดีอย่างยิ่งถ้าเอ็ดดี้ฮาวได้รับงานนี้เพราะสโมสรต้องการใครสักคนที่จะจัดการกับนักเตะเหล่านี้และทำให้ทีมยากที่จะเอาชนะลอยคีนเปิดปากกับสกายสปอร์ตแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกันอยู่บ้างแต่ล่าสุดตัวของเอ็ดดี้ฮาวยืนยันยังคงทุ่มเทให้กับนิวคาสเซิลแบบ 100% และไม่สนใจข่าวที่บอกว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีลุ้นคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับเอ็ดดี้ฮาวคุมทีมมาเป็นฤดูกาลที่ 5 แล้วและพานิวคาสเซิลคว้าแชมป์คาราบาวคัพในฤดูกาลก่อนซึ่งเป็นแชมป์เมเจอร์ในประเทศหนแรกในรอบ 70 ปีของสโมสรและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 9 มกราคมขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ